I don't believe it! In the air left field, the Tiger. Derek Jeter ends his final game. Behind the bag, it gets through Buckner. Cubs win the World Series! It is out of here!
ก่อนที่จะเข้าเรื่องในวันนี้นะครับ อัปเดตเมเจอร์ลีกเบสบอลกันสักเล็กน้อยนะ wild card ทั้ง 2 คู่แข่งจบเรียบร้อย คู่แรกนิวยอร์กแยงกี้พ่ายบอสตันเรดซ็อก2-6 นะบอสตันเรดซ็อกก็จะเข้ารอบไปเจอทีมจากดิวิชั่นเดียวกันอย่างแทมปาเบย์เรย์นะครับ อีกคู่หนึ่ง rematch นัดชิง world series ปี 2005 นะฮูสตันแอสโทรพบชิคาโกไวท์ซ็อกนะครับ ทางฝั่งเนชั่นแนลลีกนะเซนต์หลุยส์คาร์ดินัลทีมฟอร์มแรง ก็ทนทายาทให้กับลอสแองเจลิสดอดเจอร์ไม่ได้นะพ่ายไป 1-3 โดยลอสแองเจลิสดอดเจอร์จะไขว้ไปเจอกับซานฟรานซิสโกไจแอนท์นะ และถือได้ว่าคู่นี้เป็นดิวิชั่นซีรีส์ที่น่าสนใจยิ่งกว่า world series อีกนะครับ อีกคู่หนึ่งมิลวอกกี้บรูเวอร์พบกับแอตแลนตาเบรฟนะ โดยลอสแองเจลิสดอดเจอร์เนี่ยครับ ท้ายอินนิ่งคริสเทเลอร์เนี่ยทำ two-run home run ได้นะ ในอินนิ่งสุดท้ายแซงเข้ารอบไปในที่สุดนะครับ ซึ่งการที่ทีมเจ้าบ้านนี่ทำแต้มแซงไปในอินนิ่งสุดท้าย เราก็จะเรียกว่า walk off และถ้าลูกนั้นเนี่ยเป็นลูก home run แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เท่สุดๆเลยว่าไหมล่ะ เพราะฉะนั้นครับการที่เราจะดูเบสบอลให้ได้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ศัพท์เทคนิคบางอย่างของกีฬาเบสบอลมากขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอศัพท์เบสบอลที่อาจจะจำเป็นจะต้องรู้นะในแต่ละคำเพื่อที่เราจะดูเบสบอลได้สนุกขึ้นนะครับ เริ่มกันที่คำว่า hit เนาะ hit คือการตีลูกบอลแล้วสามารถพาตัวเองไปยังเบสที่ 1 ได้ ซึ่งถ้าเราไปทันเนี่ยเราก็จะเรียกว่า safe กรรมการก็จะกางแขนสองข้างออกมาเนาะ ส่วนถ้าเราวิ่งไปไม่ทันน่ะเราจะเรียกว่าเอาเนาะกรรมการก็จะทำท่ากำกำปั้นแล้วก็ทุบลงดิน แบบนี้เราเรียกว่าเอานะครับ ส่วนสำหรับ hitter บางคนที่ตีได้แล้วสามารถทำแต้มหรือว่าพา base runner คนอื่นเนี่ยวิ่งเข้ายัง home base ได้ อันนี้ก็จะมีค่าสถิติสำหรับ hitter คนนั้นเนาะก็คือ RBI หรือว่า run base in ใครที่มีค่านี้เยอะๆ ก็แสดงว่าคนคนนั้นก็ทำแต้มให้กับทีมเยอะนั่นเองนะ ส่วนสำหรับ pitcher นะครับ หาก pitcher ขว้างลูกเข้า strike zone ครบ 3 ครั้ง หรือบางลูกเนี่ยขว้างไปแล้ว hitter หวดวืด อันนี้ก็นับเป็น strike เนาะ ซึ่งถ้าสามารถทำได้เนี่ย ไอเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า strikeout ตัวย่อก็คือตัว K pitcher คนไหนที่ขว้าง strikeout บ่อยๆ ก็แสดงถึงศักยภาพที่ดีของ pitcher คนนั้นนะ คราวนี้การออกจากเกมมันก็มีหลายศัพท์เหมือนกันนะ อย่างคำว่า force out force out คือกรณีที่ผู้เล่นตามเบสหรือว่า base runner เนี่ยถูกบังคับให้วิ่งไปยังเบสต่อไป เพราะว่ามีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยต้องวิ่งตามหลังเพื่อมาแทนที่เบสที่เรายืนอยู่ หรือกรณีที่ผู้เล่นเนี่ยตีบอลได้แล้ววิ่งไปยังเบสแรก ฝ่ายรับก็สามารถเอาผู้เล่นออกด้วยการยืนเหยียบที่เบสแล้วส่งบอลไปให้ทันก่อนที่ base runner เนี่ยวิ่งไปถึง base นั้นได้ การเอาผู้เล่นออกในลักษณะนั้นก็จะเรียกว่า force out นะครับ แต่ถ้า base runner วิ่งไปเอง โดยที่ไม่ได้ถูกบังคับ อย่างเช่นการขโมยเบส ฝ่ายรับแค่ทำการ tag out ครับ รับบอลมาแล้วรีบเอาบอลแตะที่ตัวผู้เล่นก่อนจะไปถึงเบส แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว อย่างนี้เราจะเรียกว่า tag out นะ ซึ่งการเอาผู้เล่นออกเนี่ยบางครั้งก็สามารถเอาผู้เล่นออกได้มากกว่า 1 คนในการเล่นครั้งเดียว ยกตัวอย่างเช่น การเอาผู้เล่นออกพร้อมกัน 2 คน เราจะเรียกว่า double play หนักสุดคือเอาออกทีเดียว 3 คน เราจะเรียกว่า triple play ครับ และทีมรุกก็หมดสิทธิ์รุกและรอเล่นใน inning ถัดไปได้เลย ส่วนการตีลูกหรือการฮิตเนี่ยนะ ลูกที่ตีได้เนี่ยมันก็จะมีกฎพิเศษอะไรบางอย่างครับ เราเรียกมันว่า fair ball หรือ foul ball นั่นเอง ซึ่งถ้ามันเป็น fair ball เนี่ยหมายความว่าลูกที่ตีได้เนี่ยตกลงไปในเขตเส้นฟาวล์ของทั้งสองฝั่งสนามนะ ถ้าตีลงภายในเขตเส้นฟาวล์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า fair ball แต่ถ้าตีออกนอกเส้นฟาวล์เราก็จะเรียกว่า foul ball แต่กฎ fair ball foul ball เนี่ยมันก็จะมีข้อควรรู้นิดๆหน่อยๆนะ ถึงแม้ว่าเราจะตีลูกไปแล้วลงเขต fair ball ก็จริง แต่ถ้าตีลงไปในช่วงระยะเบสที่ 1 หรือเบสที่ 3 เนี่ยแล้วบอลมันกลิ้งออกมาหลังเส้นฟาวล์แบบเนี้ยไอเนี้ยเขาก็นับเป็น foul ball นะ หรือในทางกลับกันเนี่ยถ้าบอลมันออกนอกเส้นฟาวล์แต่มัน spin กลับเข้ามาในระยะดังกล่าวเนี่ยอันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่า fair ball นะครับ คราวนี้ถ้าเราตีบอลแบบลอยโด่ง แบบนี้เราจะเรียกว่า fly ball ซึ่งถ้ารับบอลได้โดยที่บอลเนี่ยไม่ตกถึงพื้น คนที่ตีลูกก็จะเอาออกจากเกม แต่ถ้าหากมีผู้เล่นที่อยู่ที่เบสเนี่ยหลังจากที่รับลูก fly ball ได้ ก็สามารถเล่นเกมต่อไปโดยวิ่งไปยังที่เบสถัดไปได้ เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า tag up นะครับ และถ้าสามารถวิ่งเข้าไปยัง home base เพื่อทำแต้มได้ เราจะเรียกลูกลูกนั้นว่า sac fly ครับบางครั้งเราจะเห็นผู้เล่นเนี่ยตีลูกลงพื้นแบบนี้เราจะเรียกว่า ground ball หรือบางครั้งเขาไม่หวดฮะแต่ใช้การเปิดหน้าไม้ให้บอลเนี่ยมากระดอนที่ไม้ตรงๆ แบบนี้จะเรียกว่า bunt การตีลูกใน 2 ลักษณะนี้บอลจะตกในระยะใกล้ มีการกระดอนและมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ผู้เล่นฝ่ายรับจะรับบอลได้ง่ายครับและสามารถเอาเราเนี่ยออกจากเกมได้ด้วย แต่ลูกกระดอนแบบนี้ฝ่ายรับก็ประมาทไม่ได้นะครับสำหรับผมการตีลูกที่มีประสิทธิภาพต้องเป็นลูกแบบ line drive ลูกจะพุ่งไม่โด่งมาก ตียากแต่ลูกพุ่งแรงและอันตราย ฝ่ายรับขยาดเพราะรับลูกนี้ได้ยากมากครับ แต่ถ้าตีลูกได้จนพาตัวเอง หรือเพื่อนเนี่ยวิ่งครบ 3 เบสแล้วกลับมาอย่างที่ home base ได้เนี่ยเราก็จะได้ 1 แต้มหรือเรียกว่า 1 run นั่นเองนะ บางทีเนี่ยเราก็จะเห็น pitcher ขว้างลูกออก strike zone เนาะแล้ว hitter เนี่ยก็เลือกที่จะไม่หวดไม้ออกไป แบบนี้เราก็จะเรียกว่า balls เนาะซึ่งหากขว้างแบบนี้ครบ 4 ครั้ง hitter ก็จะได้ walk ไปยังเบสที่ 1 ซึ่งการ walk เกิดขึ้นในหลายกรณีนะ เช่นการที่ pitcher ขว้างโดนตัวผู้เล่นหรือ hit by pitch หรือการที่ไม้เบสบอลของ hitter เนี่ยไปหวดโดนถุงมือของ catcher ที่อยู่ด้านหลังหรือ catcher interference เนี่ยการขัดขวางการเล่นแบบนี้ผู้เล่น hitter ก็จะได้ walk ไปยัง base ที่ 1 เหมือนกันนะ ซึ่งศัพท์ walk มาเนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งก็คือ base on ball เนาะเพราะงั้นถ้าพูดถึง BB หรือ base on ball ความหมายเดียวกันฮะก็คือ walk นั่นเอง หรือบางครั้งเนี่ยเราก็เห็นผู้เล่นเนี่ยจ้องที่จะขโมยเบสเนาะหรือว่า steal base ถ้าฝ่ายรับจับได้แล้วขว้างบอลไปทันเนี่ยอันนี้ก็จะออกจากเกมด้วยนะ ซึ่งการที่ pitcher เนี่ยไม่เลือกที่จะขว้างไปยัง hitter แต่เลือกไปยังคนที่เป็น base runner ที่จ้องขโมยเบส อันนี้เขาก็จะเรียกว่า pick off นะครับ แต่ความมันมันจะบังเกิดแน่ๆ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า uncalled third strike ถ้า hitter ตีจนได้2 strike เนี่ย การขว้างครั้งถัดมาถ้า catcher ข้างหลังรับบอลพลาดหรือ pass ball hitter สามารถเลือกทิ้งไม้แล้วไปที่เบสที่ 1 ได้เลยครับ แต่ขอให้ไปให้ทันแล้วกัน หนักสุดคือถ้ามีผู้เล่นในเบสที่ 3 ก็สามารถอาศัยจังหวะนี้ขโมยเข้า home base แล้วทำแต้มได้เลย ย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องของการ pick off เล็กน้อยครับ การที่ pitcher เนี่ยเลือกที่จะ pick off เนี่ยต้องมีจิตใจที่แน่วแน่และมั่นคงอย่าหลงไปเชื่อใครนะครับ เพราะถ้าคุณจะขว้างคุณต้องขว้างไปในจังหวะจังหวะเดียวเท่านั้นครับ ห้ามทำท่ายึกยักยึกยักจะขว้างไปยังที่ hitter แต่เลือกที่จะ pick off แทนแบบนี้ มันมีศัพท์เฉพาะนะครับ เราเรียกว่าการ balk ซึ่งการ balk เนี่ยโทษของมัน hitter จะไม่ได้ walk ไปยังเบสที่ 1 แต่กลายเป็นว่าถ้ามี base runner อยู่ตามเบสต่างๆ base runner ทุกคนจะสามารถขยับขึ้นไปยังเบสก่อนหน้า 1 เบสอัตโนมัติทุกคนครับ ซึ่งเราก็จะเห็นบางคลิปที่มีการ balk เกิดขึ้น แล้วการ balk นั้นส่งผลทำให้ผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ยทำแต้มแบบง่ายๆ โดยการเข้าไปยังที่ home base ได้เลยนะครับ เพราะงั้นการเป็น pitcher เนี่ยจะขว้างแบบยึกยักยึกยักหลอกเพื่อสร้างความสับสนให้กับฝ่ายรุกแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ส่งผลเสียแบบมหาศาลมากๆ หรือบางครั้ง pitcher เนี่ยมันปาบอลไปไม่เข้าในวิถีที่ถูกที่ควร สูงเกินไปหรือต่ำเกินไป อันนี้เราก็จะเรียกว่า wild pitch ซึ่งจังหวะนี้ก็ทำให้เกิดกรณี uncalled third strike เช่นเดียวกัน หรือบางครั้งความซวยก็จะตกอยู่ที่ catcher ครับ หาก hitter ตีบอลแต่แทนที่บอลจะไปข้างหน้ามันดันแฉลบไปข้างหลัง และโดนถุงมือหรือรับเข้าถุงมือ แบบนี้เราก็จะเรียกว่า foul tip แต่ถ้าไม่โดนถุงมือ แต่ไปโดนตัว catcher แทน อันนี้ก็จะเป็นแค่ foul ball ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีผลก็คือถูกนับเป็น strike เหมือนกัน หรือ มีคนมาบอกผมผ่านคอมเมนต์เหมือนกันว่ากรณีที่ตีบอลแล้วไปติดรั้วข้างๆ หรือกลิ้งเข้าไปข้างล่างเนี่ย จนฝ่ายรับไม่สามารถล้วงมือเข้าไปได้ ก็จะเข้ากฎสิ่งที่เรียกว่า ground rule double ซึ่งคนตีเนี่ยก็จะได้เดินอัตโนมัติขึ้นไปถึงเบสที่ 2 เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎคร่าวๆเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการฟาวหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่ส่งผลให้มีผู้เล่น base runner เนี่ยขยับไปยัง home base ได้ใกล้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งการที่จะวัดว่า pitcher มีฝีมือดีหรือไม่ ให้ดูที่สิ่งที่เรียกว่า earn run average หรือว่า ERA มันคืออัตราเฉลี่ยใน 1 เกมที่ pitcher คนนั้นจะยอมให้ฝ่ายรุกทำแต้มครับ ดังนั้นค่า ERA ดอกจัน 8 ล้านดอกว่าค่านี้ยิ่งมาก ยิ่งแย่ครับ ค่านี้สำหรับ pitcher ต้องมีค่าน้อยๆ ถึงจะเป็น pitcher ที่เก่งได้และ very good นะครับ แต่การทำสถิติไม่ว่าจะเป็น hit RBI จะไม่ถูกนับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า error ก็คือเหตุการณ์นี้กรรมการคาดว่าจังหวะนี้ควรจะเป็นการเอาผู้เล่นออกได้นะ ก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถเอาได้จากจังหวะนี้แล้ว แต่ดันไปเกิดความผิดพลาดของผู้เล่นฝ่ายรับด้วยกันเองแบบคาดไม่ถึง จนทำให้ผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ยยังอยู่ในเกมต่อไป ซึ่งมันก็มีให้เห็นค่อนข้างบ่อย ถึงแม้จะเป็นเกมในระดับเมเจอร์ลีกก็ตามที คราวนี้ถ้าเกมนั้นใช้ pitcher แค่คนเดียว ไม่ใช้ pitcher สำรองหรือ relief pitcher เลยเนี่ย เกมนั้นเราจะเรียกว่า complete game และถ้า pitcher สามารถกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำแต้ม หรือว่าเป็นเกมศูนย์ได้แล้วเนี่ย เราจะเรียกเกมนั้นว่า shutout นะ ถ้านอกเหนือกว่านั้นเนี่ย การที่ pitcher คนนั้นสามารถกันฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ฮิตได้เลยเนี่ย เกมนั้นก็จะถูกเรียกว่า no hitter ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะ แต่เกมที่เรียกว่า no hitter เนี่ย มันก็พอที่จะอะลุ่มอล่วย บางจังหวะเนี่ย ผู้เล่นสามารถขึ้นไปยังเบสที่ 1 ได้จากการ walk หรือ error แต่ถ้าทั้งเกมไม่มีใครขึ้นไปยังเบสที่ 1 ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตาม เกมนี้จะถูกเรียกให้เป็น perfect game ซึ่งเกิดขึ้นได้ยากโคตรๆครับ ครั้งหลังสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึง 10 ปี ที่ซีแอตเทิลมาริเนอร์เอาชนะแทมปาเบย์เรย์ได้ โดย pitcher คนนั้นคือเฟลิกซ์เออร์นันเดสนั่นเองครับ นี่คือศัพท์เบสบอลที่เรามานำเสนอในวันนี้นะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใครมีอะไรมาพูดคุยก็สามารถทักไปใน Inbox Fanpage แล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปคลิปนี้ได้เลยนะครับ มีข้อผิดพลาดประการใด หรือมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติม ก็เมนได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเดียวกัน จะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ